รังสี UV อ่ะมันมีอยู่ทุกที่เขาเคลมมาด้วยนะครับว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเราก็เลยหยิบมาเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะครับคิดก็จะมาพูดถึงเรื่องของครีมกันแดดที่คิดใช้เป็นประจำปัจจุบันนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกๆวันเนี่ยครีมกันแดดมันแทบเป็นเหมือนไอเทมสำคัญที่เราจะต้องใช้ในทุกๆวันนะเนาะต่อให้เราไม่แต่งหน้าหรือไม่ได้ออกไปไหนนั่นก็เป็นเพราะว่ารังสี UV อ่ะมันมีอยู่ทุกที่ใช่ไหมล่ะครับเราก็ต้องเลือกใช้ครีมกันแดดที่โอเคใช้ง่ายใช้สบายแล้วก็ เหมาะกับเราเองเนาะตัวครีมกันแดดที่คิดหยิบยกมาในวันนี้นะครับก็หลักๆมีอยู่4อันเป็น4อันที่คิดใช้จริงๆนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆผู้ชายหรือคนที่เป็นสิวเนี่ยโดยเฉพาะละกัน สำหรับตัวแรกนะครับที่คิดจะเอามารีวิวในวันนี้เป็นของ Laneige นั่นเอง ตัวนี้รุ่น Sunspot X นะครับเป็นรุ่นของเป็นลายครีมกันแดดที่ผลิตมาของผู้ชายนะครับครีมกันแดดตัวนี้นะครับอยู่ในลายของผู้ชายเนาะตอนนั้นเลยตัดสินใจโอเคซื้อมาลองดูดีกว่า SPF 50 plus นะครับ PA บวกบวกบวกตัวนี้เนาะเพราะฉะนั้นกันได้ทั้ง UVA UVB แล้วเขาเคลมมาด้วยนะครับว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวแต่ว่าตอนที่คิดใช้อ่ะมันก็แอบตะหงิดตะหงิดไม่ค่อยเหมาะกับคนผิวมันเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเนื้อมันเข้มข้นมากอาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้สิเขาเขียนว่า Sunspot อาจจะเหมาะกับการทาแล้วไปเล่นกีฬาว่ายน้ำนู่นนี่นั่นหรือเปล่ามันก็เลยต้องมีเนื้อที่ค่อนข้างข้นแล้วก็ทนกับเหงื่อนะครับเนื้อครีมของมันเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเนื้อครีมกันแดดธรรมดาธรรมดาเลยแหละนะความรู้สึกคิดอะ ครีมกันแดดจ๋าๆครับไม่ได้มีน้ำหอมนู่นนี่นั่นแต่ว่าถามว่าทาบนหน้าแล้วถ้าแต่งหน้าด้วยเนี่ยเหมาะไหมตัวนี้คิดก็จะรู้สึกว่ามัน ติ๊กกี้อ่ะมันหนานิดนึงมันอาจจะไม่เหมาะกับการทาแล้วก็ไปแต่งหน้าเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะเหมาะกับการที่แบบทาแล้วไปเล่นกีฬากลางแจ้งนู่นนี่นั่นนะครับ ตัวกันแดดตัวต่อไป Dr. Jart ครับ Control A ตัวนี้ครับเป็นตัวที่คิดใช้แบบว่าใช้ในทุกๆวันเพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมันค่อนข้างบางแล้วก็ใช้ง่ายนะครับเหมาะกับคนที่เป็นสิวนะตัวนี้แต่ด้วยความที่ตัวนี้มันเหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวเซนซิทีฟครับส่วนผสมของมันก็อาจจะน้อยกว่าเพราะฉะนั้นการกันของมันนะครับก็จะกันแค่ SPF 35 นะครับแล้วก็ PA บวกบวกซึ่งน้อยกว่าทุกตัวที่คิดจะเอามารีวิวในวันนี้เลย ที่3เนี่ยค่อนข้างพิเศษหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ครีมกันแดดแบบเป็นหลอดนู่นนี่นั่นธรรมดาใช่ไหมครับตัวนี้นั่นเองจองแซมุน Skin Setting Tone Up Sun Cushion เนื้อครีมของมันเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับและด้วยความที่แพคเกจจิ้งมันเป็น เหมือน cushion นะเนาะ ไอตัวเขาก็จะแถมพัฟมาให้ เนื้อข้างในอะครับ สีเนี่ย ด้วยความที่มันเป็น tone up มันก็จะไม่ได้เหมือนเนื้อครีมก่อนหน้านี้ หรือเนื้อโลชั่นก่อนหน้านี้ที่คิดรีวิวมานะครับ มันก็จะออกสีอะครับ เหมือนเราทาให้สว่างขึ้น สุดท้ายตัวนี้ก็พิเศษเหมือนกัน จริงๆ ทุก ๆ ตัวที่เอามารีวิวอะพิเศษหมดเลยนะ เพราะว่าเราคัดกรองมาแล้วเนาะก็คือตัวนี้นะครับ ยี่ห้อชิคมุนนาลาเป็นของเกาหลีนะครับ ตอนนั้นอะคิดไปเที่ยวสวนน้ำที่เกาหลี แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดดี เดี๋ยวเราดำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้อยากแบบอาบแดดให้ผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็เลยซื้อตัวนี้มาครับชิคมุนนาลาตอนนั้นคิดซื้อที่โอลิฟยังนะครับ มันเขียนว่า Oxygen Water Waterproof Sun Spray อ่ะด้วยความที่มันเป็น waterproof sun spray ใช่ไหมเราก็เลยหยิบมาเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำไหนๆก็เป็น waterproof แล้วใช่ไหมครับ แล้วคิดซื้อมาเนี่ยพอรู้สึกว่ามันใช้ง่ายอะครับ แค่เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนื้อกันแดดก็คือออกมาตามสเปรย์เราเลย ก็คือว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็เดินไปที่ล็อกเกอร์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแบบว่ากันแดดเพิ่มก็ฉีดสเปรย์ซ้ำๆซ้ำๆนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายดีนะครับ แต่ถามว่าเอามาใช้จริงๆในชีวิตประจำวันอะคิดหยิบมาใช้ไหม ก็ยังนะ เพราะเรารู้สึกว่าด้วยความที่มันเป็นเนื้อสเปรย์อะครับ feeling ความรู้สึกของเราเองอะเราก็จะรู้สึกว่า เอ๊มันแบบว่ามันมี layer หรือเปล่ามันกันหรือเปล่า มันดูเป็นละอองละอองอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยแน่ใจ แต่ถ้าวันไหนที่เราต้องไปเปียกน้ำไปนู่นไปนี่ไปนั่นแล้วแบบรีบด่วนเร่งด่วนจริงๆนะครับ ก็ฉีดตัวนี้ได้เลยแบบ ยังไงนะครับ วันนี้คิดขอลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคุยกันบ้างนะ วันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย